สวัสดีทุกท่านด้วยนะคะวันนี้กลับมาอยู่ในเกม Roblox นะ แต่อยู่ใน Brookhaven เรื่องราวเนี่ยของเด็กหญิงฟ้าจะเป็นยังไง ไปดู กดไลค์กดติดตามด้วยนะ 900 คนแล้วนะ เย้ดีใจ ไป โอ้ยตื่นเช้ามาก็ง่วงแล้วเนี่ย อุ้ยวันนี้วันจันทร์ลืมไปเลยเฮ้ยต้องแต่งตัวอ่ะ แต่งตัวก่อนเฮ้ยอาบน้ำก่อนสิ ฮันแน่ ไปดีกว่า ไปดีกว่า โอ๊ยติด ไปเลี้ยวไปเลี้ยว วันนี้มันตื่นสาย วันนี้ก็ต้องไปโรงเรียนอีกแล้ว หน้าฝนซะด้วยสิ ก็ไม่ได้เอาร่มมาอีก ที่บ้านก็ไม่มีร่มอ่ะจะเอาไงดีล่ะ ทีนี้ก็ฝนตกหนักเลยอะดิ โอ้ยเสียวน่ากลัวสัตว์เลย นี่ไง กว่าจะมาถึงก็ช้าซะเหลือเกิน เข้าห้องก่อนเข้าห้อง เฮ้ย ตอนนี้เราก็ต้องมาเรียนคณิตอีกแล้วสิ เบื่อคณิตจริงๆเลย ต้องนั่งอีกแล้วเรา รู้จักเด็กๆทุกคนด้วยนะ คุณครูชื่อครูฝน นักเรียนช่วยตอบคำนี้เลย12บวก3เท่าไหร่ ถ้าใครตอบได้ครูจะให้คะแนน50คะแนนเลยนะคำตอบง่ายๆ ใครๆก็รู้ หนูรู้คำตอบค่ะหนูรู้คำตอบหนูขอเขียนเลยนะคะ ถูกไหมคะทุกคน อยากรู้ว่าเรียนแบบนี้ก็ง่ายสิ ลืมดูเวลาเลย ไปเรียนดนตรีก่อนโอ้ยโอ้ยโอ้ยวันนี้ก็รอได้สักสิ เป็นไงล่ะวันนี้เหนื่อยก็เหนื่อย แม่ แม่แม่วันนี้ก็พักผ่อนไม่ได้เลยเนี่ย เราเองอีกแล้ว วันนี้เมื่อยก็เมื่อย หรือว่าเราจะทำอะไรก่อน เล่นดนตรีดีกว่า นี่ของดีเลย น่าเบื่ออะเฮ้ย มาผิดห้องนี่นา โอ้ยห้องไหน ห้องไหน นี่ไม่ใช่ห้องนี่หว่า โอ้ยโอ้ยลืมหมดแล้ว สติแตกแล้วเรา เกิดอะไรขึ้นเนี่ย ก็ปกติ เอ้ย วันนี้วันแสดงนี่นา ลืมแต่งตัวเลย ลืม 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 ห้องน้ำอยู่ชั้นล่างซะด้วย แล้วจะเปลี่ยนทันไหมเนี่ย ห้องน้ำ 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 อยู่ไหนเนี่ย ห้องน้ำ ห้องน้ำ ไม่ใช่ด้วย ห้อง โอ้ย ผิดห้อง ผิดห้อง ตายแล้ว ตายแล้ว สายแน่เลย เฮ้ย จะเอาไงดีเนี่ย สาย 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 วันนี้สายกับทวดมากแน่ ก็อย่างนั้นไม่ต้องอาบหรอกมั้ง เฮ้ย ห้องน้ำอยู่ไหนกันแน่เนี่ย โอ้ย ปวดหัวแล้วนะ ห้องนี้เปล่า ห้องนี้เปล่า ไม่ใช่ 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 แล้วก็ลืมอาบน้ำมาด้วยสิ โอ้ย ต้องกลับบ้าน ขี้เกียจกลับบ้านอ่ะ ต้องกลับบ้านอีกแล้ว ทางกลับบ้านยังจำไม่ได้เลย จะไปที่ไหนได้ล่ะวันนี้ ก็ต้องไปปกตินั่นแหละ เฮ้ย เข้าผิดอีกแล้วเรา ซวยเลย ซวยเลย วันนี้ก็เหนื่อยแทบตายอ่ะ โอ้ย กลับบ้านตัวเองไม่ได้เลย จะทำอะไรได้เนี่ย ไม่ใช่แล้วดิ โอ้ย นี่ไง เจอแล้ว กว่าจะเจอก็กลับบ้านก็สายแล้วเนี่ย แม่ดุแน่เลย เรากลับบ้านมาก่อนเนี่ย โอ้ย เหนื่อย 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 มันจะทำอะไรได้ วันนี้ก็ไม่ได้กินข้าวด้วย โดดเรียนก็โดดเรียนมาด้วยเนี่ย โอ้ย แม่ตีแน่ๆเลยอ่ะ เปลี่ยนชุดเป็นชุดอื่นดีกว่า ง่วงนอน สบายสบายแล้วกัน ขี้เกียจแต่งตัวเยอะ ไปดีกว่า หิวข้าวอ่ะ กินข้าวดีกว่า นี่ไง แซ่บจัง เฮ้ย วันนี้มาเยี่ยมบ้านหรือเปล่า วันนี้อาจจะมาเยี่ยมบ้าน เฮ้ย อร่อยจริงๆเลย เฮ้ย ลืมทำการบ้าน ตาย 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 หนังสือ หนังสือ หนังสืออยู่ห้องน้องปะเนี่ย ตายแล้ว ตายแล้ว ไงเจอแล้ว งานามาตา สากวาปา รามีนาดามานา มีโซสาปาตา